nutpinto channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับในเกม Naruto Ultimate Ninja Storm สี่ ในเนื้อเรื่องของกาอาระนั่นเองครับวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของเขาแล้วนะครับมาเอาใจช่วยกำนันกาอาระกันว่าเขาจะจบเรื่องราวของเขายังไงนะครับก็ตอนนี้เหลือแค่สอง quest เท่านั้นก็คือ quest ของเมย์นะครับ หรือว่ามิสึคังเงะนั่นเองแล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือ quest นารูโตะครับ การต่อสู้ระหว่างเพื่อนรักทั้งสองคนเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ของมิสึคังเงะก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่ารายละเอียดของ quest เขาบอกว่าโอโนกินะครับซึจิคังเงะแล้วก็เมเทรุมิมิสึคังเงะกำลังพูดคุยกันอยู่ที่ Final Valley นะครับหุบเขา เอ่อ Final Valley น่าจะเป็นไอ้นี้ป่ะรูปปั้นของของรุ่นที่หนึ่งกับมาดาระสู้กันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาคุยกันดูว่าเขาคุยอะไรกันที่นั่น และเราจะไปเผือกอะไรได้บ้างนะฮะ ก็ต้อง warp ไปนะครับนี่ครับจริงด้วย แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นซากไปแล้วนะครับหลังจากจบสงครามเนี่ยรูปปั้นทั้งสองก็ลงมานิ้วพาดกันอยู่อย่างนี้ ตัวหายไปทั้งครึ่งตัวเลยนะครับ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเน่ะระหว่างหัวหน้าหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านแอบมาแชทอะไรกันอยู่ที่นี่ในฐานะที่เราเองก็เป็น ผู้นำนินจาอีกคนนึง ก็ต้องมาเสือกเอ้ยเผือกเป็นธรรมดานี่ครับ ทั้งสองคน อยู่ที่นี่แล้วอ๋อท่านซูจิคังเงะกับมิสึคังเงะงั้นเหรอครับอ้าวท่านคาเซคังเงะไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณที่นี่เนี่ย อ้าวแล้วท่านคังเงะทั้งสองมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับกำลังคุยอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมเผือกได้ไหม อ๋อ ใช่พอดีว่าเรากำลังคุยกันอยู่อะนะ อืม ก็แค่มานึกถึงความทรงจำเก่าๆแล้วก็พูดถึงอนาคตนิดหน่อยเนี่ย กาลาคิดในใจครับอ๋อตอนนี้พวกเขาก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันสินะหมู่บ้านหินกับหมู่บ้านหมอกนะครับก็พวกเขาทั้งสองเนี่ยได้ต่อสู้ในสงครามมาตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆแล้วเนี่ยอะไรกัน หรือว่านายสนใจอยากจะร่วมวงกับเราด้วยล่ะคาเซคังเงะอยากจะจอยไหม จอยสิครับเรามาเพื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ほう。
ถึงเราจะเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ก็ ไม่ตีตะขวงที่จะมาร่วมวงสนทนาด้วยครับ listen to them ครับ
そうだな。
ฟังพวกเขาหน่อย คือสองหมู่บ้านนี้เขาสู้กันมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วนะครับ
ああ。
ก็นะตราบใดที่ไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะครับผมก็ยินดี
ジョージ。
แน่นอนอยู่แล้วแล้วพวกคุณกำลังคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับก็อย่างที่นายรู้จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านของเราทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยอยู่ในสภาวะสงครามมาตลอดและโดยเฉพาะตอนที่มิสึคังเงะรุ่นที่สองควบคุมอยู่เนี่ยตอนนั้นเป็นยุคสมัยที่นองเลือดมากๆเลยแหละพวกคาเงะในยุคสมัยนั้นน่ะพวกเขาน่ะภูมิใจในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆอย่างที่นายเห็นนะนะพวกเขามักจะชอบตัดสินกันด้วยกำลังว่าใครแข็งแกร่งที่สุดมากกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะสู้กันมาเป็นระยะเวลายาวนานเลยล่ะสู้กันแล้วสู้กันอีก ในโลกของสงครามนินจาแล้วสถานที่หนึ่งที่พวกเขาสู้กันเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเป็นที่ที่ฮาราชิมะและก็มาดาระได้ต่อสู้กันไงเออมันเหมือนชะตากรรมเลยนะว่าไหม เพราะว่านารูโตะเองก็ต้องมาสู้กับซาสึเกะที่นี่เหมือนกันนะครับท่านมูคือซูจิคังเงะรุ่นก่อนที่เป็นมัมมี่นะที่มีผ้าพันเยอะๆ ในตอนนั้นน่ะท่านมูเนี่ย ก็ได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นแต่มันก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายดายซะทีเดียวอาจจะสู้กับมิสึคังเงะนะครับตอนนั้น เป็นรุ่นก่อนหน้านี้สู้กันเองเนี่ยโอ้โห มิสึคังเงะพูดว่าวันนี้เราจะมาจบเรื่องของเราที่นี่ เจ้าผ้าพันแผลฉันน่ะเบื่อหน้าแกเต็มทีแล้วต้องขอขอบคุณนะที่ฉันตัดสินใจที่จะจัดการแกที่นี่นี่ครับซึจิคังเงะรุ่นที่สอง มัมมี่ นั่นมันเป็นประโยคของฉันต่างหากนะแกน่ะมันเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากเห็บหมัดที่เกาะหมู่บ้านของเรา ฉันจะลบแกออกไปด้วยเทคนิคของฉันแกกับไอ้หนวดประหลาดของแก <laughs> หมายถึงเคราเคราจิ๋ม แกกล้ามาว่าหนวดเคราของฉันงั้นเหรอแกมันกล้ามากนะมูบอกว่ามีแต่คนโง่ๆอย่างแกเท่านั้นแหละที่จะตอบโต้กลับมาแบบนั้นหูของแกคงมีไว้ประดับสิ่งเดียวสินะไม่ได้ฟังสิ่งที่ฉันพูดหุบปากได้แล้วเวลาฉันพูดอย่างหนึ่งแกก็ชอบพูดตรงข้ามตลอด แกเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยและนั่นก็คือเหตุผลที่แกน่ะเป็นคนที่ฉันรำคาญที่สุด ฉันจะจัดการแกที่นี่ เดี๋ยวนี้ฉันจะถอนขนคิ้วแก <laughs> ชอบแซวแบบเรื่องหนวดเรื่องคิ้วเรื่องทรงผมของมิสึคังเงะนะครับเราจะต้องใช้ซึจิคังเงะ จัดการให้ได้ครับก็เป็นการเล่าถึงสงครามในยุคก่อนนะครับ จริงทั้งสองคนนี้ก็แข็งแกร่งนะมีพลังแบบว่า พลังคล้ายๆกับซึจิคังเงะรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ นี่นะ แต่ว่าใช้โดนยากนะครับเคยใช้ละ มันเป็นท่าล็อกดาวน์เนี่ยซึ่งถ้าศัตรูเคลื่อนที่อยู่ก็จะโดนค่อนข้างลำบากมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะปึ๊บ หลบอย่างเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ย โดนเหรออ๋อนึกว่าโดน เวรกรรม ท่าไม้ตาย ไม่โดนอีก แม่งใช้โดนยากมากนะครับท่านี้ เดี๋ยวก่อนไม่ได้เล่นนานสนิมเกาะ จากกระหมดสินะ โดนกูบ้างละ โดนไหมโดนครับเนี่ยถ้าโดนจะเป็นอย่างนี้แต่โดนยากมาก ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูอีกท่าหนึ่งครับ ไม่โดนอีก หลบเก่งจังเลยครับท่าน ท่านไม่คิดจะยืนเฉยๆบ้างเลยครับ นี่แน่โอ้ยโกเลมโกเลม ผมจะอะไรนักหนาเนี่ย เข้าถึงตัวยากมากครับ เราก็ไม่ยอมโดนเหมือนกันว่ะ เขาปล่อยมาแล้วก็ปล่อยกลับครับ มีดาวกระจายเหมือนกัน ท่าไม้ตาย โดนครับ ขอจบเรื่องตรงนี้เลยนะ
分裂限界剥離の術。
ระเบิด ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ชื่อคาถาภาษาไทย แต่ว่ามันคือการอัดแรงดันเข้าไปครับ เรียบร้อย
楽しかったぜ。
ฉันคือผู้ชนะ ตอนนั้นยังไม่ดูน่ากลัวเท่าตอนนี้ ตอนนี้นี่แบบหน้าตาเหมือนผีมากครับ ทั้งสองคนที่ชอบวัดพลังกันบ่อยๆนะครับ เหงื่อตกเหงื่อตก
おい、やるな。
ไม่เลวนี่ ไม่คิดเลยว่าแกจะใช้ท่านี้กับฉันซึจิคังเอะบอกว่านี่คือจุดจบแล้ว ยอมแพ้ซะ <laughs> อย่างน้อยก็คือครั้งนี้แหละนะ คือยังไม่ยอมนะครับ แค่ครั้งเดียว แล้วก็หนีไปอีก แล้วก็กลับมาสู้กันใหม่อีก
おお。
แกคิดจะหนีกันเหรอ ฉันไม่อยากจะให้การต่อสู้ที่สนุกแบบนี้จบลงเร็วเกินไปหรอกนะ
じゃあな。
ครั้งต่อไปฉันจะบุกแกโดยไม่ให้แกรู้ตัวแน่นอน คอยดูเถอะ ฉันจะอัดแกให้น่วมเลย และมิตสึคังเงะก็หายไปครับ ดูเหมือนเขาก็สนุกกันนะ เวลาได้สู้กันเอง ดูไม่เหมือนสงครามเท่าไหร่ หลังจากนั้นหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ได้ส่งนินจาไปตามล่าเขา แต่ก็ไม่มีใครสามารถตามหามิตสึคังเงะได้นะครับ ท่านมูน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น บางทีท่านซึจิคังเงะรุ่นที่สองเองก็อาจจะสนุกกับการต่อสู้แบบนี้เหมือนกันแหละ ก็บางทีอะนะ ที่ฉันรู้ก็คือท่านมูเนี่ย เป็นคนที่เข้มงวดมากๆ ฉันไม่แน่ใจเลยนะว่าเขาจะรู้วิธีการสนุกสนานกับอะไรบางอย่างหรือเปล่า อีกในหนึ่งบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันมาเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าอะนะ อันนี้คือเล่าให้กาลาฟังนะครับ เมื่อการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เราสองหมู่บ้านเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้น และแน่นอนการต่อสู้ก็ขยายใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ และในที่สุดก็มีการต่อสู้ครั้งหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างไปถึงจุดจุดพีคอะนะ และพอถึงจุดหนึ่งท่านมูก็สามารถรวบรวมความแข็งแกร่งรวบรวมจักระทั้งหมด แล้วก็เล็งไปที่จุดจุดเดียวนะครับ ซึ่งทำให้เขาสามารถจัดการมิสึคังเงะได้นะฮะ อ๋อ การที่ท่านซึจิคังเงะรุ่นที่สองทำแบบนั้นเนี่ยทำให้มิสึคังเงะตื่นเต้นมากๆ จะโดนฆ่าอยู่แล้วยังตื่นเต้นอีกนะครับ โอ้โหซึจิคังเงะ เป็นไงบ้าง
はい。
เราทำแบบนี้มากี่ครั้งกันแล้วนะ ก็จริง แต่ฉันเนี่ยเบื่อที่จะเห็นหน้าแกเต็มทนละ วันนี้ฉันจะจัดการทุกอย่าง และสิ้นสุดสงครามที่ยาวนานของพวกเราสักที เฮ้ย ทำไมวันนี้ดูตึงๆวะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะเตรียมจักระมาเยอะเลยสินะ มูก็เงียบครับ ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะยืดเยื้อเรื่องนี้อีกแล้ว ฉันต้องการจะจัดการแกที่นี่ เพื่อหมู่บ้านของเรา ดูเหมือนว่าเราสองคนจะคิดเหมือนกันในครั้งนี้
そろそろ本気出してやるか。
ถ้างั้นวันนี้ฉันก็จะเอาจริงเหมือนกัน
やるぞ。
เข้ามาเลย อ่า แล้วก็ต้องสู้กันอีกรอบนึงนะครับ เป็นวันที่ท่าน ซึจิคังเงะชาร์จพลังจากกราบมาเต็มที่ แต่รอบนี้เราได้ใช้มิสึคังเงะในการเล่นนะครับ ก็ สลับกัน ดูซิว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า คาถาของมิสึคังเงะเป็นคาถาหมอกนะครับ คือใช้น้ำกับหมอก ในการแยกเงา อะไรประมาณนั้นนะนะ ก็ แต่การโจมตีแม่งชอบทำให้ศัตรูตัวลอยไปสูงๆครับทำให้เราคอมโบลำบากนิดนึง นี่แน่ระเบิดหมอกครับ คือส่งร่างแยกเงาออกไปแล้วกลายเป็นระเบิดนะครับ ทำไม้ตาย โดนครับ
雰囲気出るだろ
ปืนฉีดน้ำ ไอ้นี่มันกระสุนวิญญาณของยูสุเกะเนี่ย ตูม นี่คือท่าไม้ตายครับ ดูแบบ เรียบหรูดูดี ไม่รุนแรงเกินไป มาจบเรื่องนี้กันเถอะ โดนยากหน่อยนะครับ ซึจิคังเงะเป็นตัวละครที่ใช้ยากครับ นี่นะเสร็จฉันละ
雰囲気出るだろ。
เตรียมจักระมาเยอะสินะตายซะ กระสุนวิญญาณ
かけのミイラに俺が負けるかってんだ。
คิดว่าฉันจะแพ้กับมัมมี่อย่างแกเหรอ บุ้ม เชด เป็นไงล่ะเจอหนวดจิ๋มเข้าไปเรียบร้อยครับ มัมมี่ก็มัมมี่เถอะและดูเหมือนรอบนี้ ซึจิคังเงะจะแพ้นะครับเนี่ย
おっと。
สงสัยฉันจะต้องจัดการแกให้สิ้นซากด้วยปืนฉีดน้ำของฉันแล้วนะ จริงๆไม่ใช่ปืนฉีดน้ำครับกระสุนกระสุนน้ำนะครับ water pistol แต่ผมเรียกปืนฉีดน้ำนะครับ อ้าวมีร่างแยกอีกร่างหนึ่งครับ นั่นมันร่างเงาต่างหากล่ะน้อยนะนานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้เอาจริงขนาดนี้ฉันไม่อยากจะยอมรับมันหรอกนะแต่ว่าวันนี้แกแข็งแกร่งจริงๆเฮ้ยทำไมวันนี้ถึงพูดอะไรที่มันดูใจเย็นขนาดนั้นล่ะฉันรู้นะว่านายจะแยกร่างก็ต่อเมื่อนายรู้สึกว่านายอยู่ในอันตรายจริงๆเนี่ยหมายความว่าครั้งนี้เนี่ยฉันมีโอกาสมากๆที่จะจัดการแกให้ได้เป็นไปไม่ได้หรอกตอนนี้ตัวแกมีบาดแผลเต็มไปหมดแล้วมิซึคังเงะบอกฉันยังไหวฉันยังมีจักระเหลืออีกเพียบเลย
おいおい。
มาครับ เอายังไงครับ หมด
おっと。
<laughs> น้อยนะจักระหมด แกนี่มันเป็นนักแสดงที่แย่จริงๆนินจาที่ถูกอ่านใจได้น่ะมันก็เป็นแค่นินจาระดับต่ำเท่านั้นดูเหมือนว่าแกจะรู้ทันสินะเพราะว่าเราสองคนน่ะเคยสู้กันมาหลายครั้งแล้วฉันไม่ใช่คนที่อยากจะต่อสู้อะไรนานขนาดนี้หรอกนะแต่ครั้งนี้เป็นจุดจบแล้วแล้วฉัน จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนี้ ซึจิคังเงะจะจัดการมิซึคังเงะแหละครับฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นหรอกนะตอนสุดท้ายฉันจะเป็นคนจัดการแกเอง ก็ยังคงสู้กันไม่จบสักทีครับเอายังไง
よし。
ได้งั้นมาสู้กันไม่จำเป็นต้องพูดพร่ำอะไรอีกแล้วคนที่ต่อสู้และอยู่รอด ถึงจะมีสิทธิ์พูดกับรุ่นต่อไป
おいよ。
เข้ามาเลย ตูม แล้วจบยังไงอะแล้วหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆสุดยอดจริงๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกแหละท่านมูน่ะเป็นคนจริงจังมากๆ เขาไม่เคยปราณีกับศัตรูของเขาอยู่แล้วและท่านมิสึคังเงะรุ่นที่สองเองก็ยังคงต่อสู้ไปเรื่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่าฉันคิดว่าเขาสองคนคงมีอะไรในใจอะนะคงเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจได้กันแค่สองคนเท่านั้นบางอย่างงั้นเหรอครับฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นสายสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแหละมั้งมันยิ่งเป็นเรื่องเศร้าเข้าไปใหญ่นะที่ไม่มีใครอยากจะหยุดต่อสู้ กันเลยนะและในตอนจบพวกเขาก็เสียชีวิตทั้งคู่ครับอ้าวตายคู่เหรอมันเป็นธรรมดาแหละนะในยุคสมัยนั้นที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อการต่อสู้เนี่ยถ้าหากว่านายมีเป้าหมายมีความต้องการหรือแม้แต่ต้องการทำเพื่อหมู่บ้านตัวเองไม่ว่าใครก็คงจะยอมละทิ้งดาบของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือศัตรูมันก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านนะครับ เหมือนกับท่านฮาราชิมะและก็มาดาระ อาจจะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นศัตรูกันเองด้วยนะครับก็ถึงจะสู้กันแต่ก็มีความผูกพันกันมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วด้วยฝีมือของนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะยังไงล่ะตอนนี้เรามีทางเลือกมากกว่าการต่อสู้นั่นคือการเข้าใจซึ่งกันและกัน
ええ。
ใช่แล้วล่ะ สำหรับฉันแล้วใครสักคนที่ใช้ชีวิต ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับหมากินหมามันยากมากเลยนะ ในยุคสมัยนั้น หมากินหมาคืออะไรนะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันเหมือน ต่างคนต่างต้องล่ากันนะครับแต่หลังจากที่ผ่านเรื่องราวของนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะแล้วก็สงครามที่เราเพิ่งได้ผ่านมานี้ทำให้ฉันต้องเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งไม่หรอกฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมันเองก็ดีแล้วล่ะครับและนายเองก็เหมือนกันสินะคาเซคังเงะเมื่อไหร่กันนะที่พวกนายละทิ้งความเป็นตัวเองคำพูดนี้เนี่ยทำให้ฉัน ได้วิธีคิดใหม่ยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามหลังจากนี้เราได้ข้ามจุดนั้นมาแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะมุ่งไปสู่อนาคตก้าวต่อไปนะครับ
ええ。
ใช่แล้วตอนนี้เราสองหมู่บ้านได้เริ่มมองหาทางเดินใหม่ๆอนาคตใหม่ๆเพื่อที่จะได้ไม่จบเรื่องราวเหมือนกับท่านรุ่นก่อนๆยังไงล่ะฉันเชื่อว่าในยุคสมัยนี้แล้วก็ยุคที่กำลังจะมาถึง พวกเราจะไม่กลับไปใช้วิธีเดิมแน่ๆในฐานะที่นายเนี่ยเป็นคนสนิทกับนารูโตะคาเซคังเงะนายรู้อยู่แล้วสินะว่าจะเดินในทางที่มีแสงสว่างยังไงเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราขุ่นเคืองกัน ไม่ต้องเกรงใจนะนายสามารถเข้ามาเผือกเรื่องของเราได้ทุกเมื่อ นะครับ
任せろ。
<laughs> แน่นอนผมน่ะจะทำงานอย่างหนักแล้วก็ ทำให้มั่นใจได้ว่าคุณทั้งสองหมู่บ้านแล้วก็โลกนินจานี้จะมีแต่ความสงบสุข เฮเช่และด้วยความช่วยเหลือของพันธมิตรของเรานั้น เราจะสามารถรักษาสันตินี้เอาไว้ได้ผมจะใช้ความเข้มแข็งทั้งหมดที่ผมมี ทำให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ครับ พระเอกไปอีก <laughs> บางทีผู้คนเนี่ยก็ สร้างสงครามขึ้นมาเพื่อปกป้องบางสิ่งบางอย่างบางครั้งคนก็สร้างสงครามขึ้นมาเพื่อปกป้องสันตินั้นนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยฉันก็อยากจะเชื่อในสิ่งที่การะพูดวันนี้ เหมือนกับนารูโตะเลยนะนายนี่น่าสนใจจริงๆผมจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะครับเอาล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างก็คงจะเงียบสงบไปสักพักหนึ่งนะสุดยอดจริงๆน่าจะจบ quest ของมิสึคาเงะแล้วนะครับ เรียบร้อยก็เป็นเรื่องราวของ ยุคก่อนๆนะครับเป็นการเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะครับ ผ่านเรียบร้อยทีนี้เราจะต้องไปหานารูโตะกันแล้วครับ quest สุดท้ายในเนื้อเรื่องของกาอาระนะครับเราจะมาจบกันดูซิว่า จะ มีเรื่องราวอะไรซาบซึ้งรออยู่หรือเปล่าไปที่หมู่บ้าน Hidden Sand ครับหมู่บ้านของเรา ไปหาเขากันเถอะ นั่นครับนารูโตะคุง ว่าไงเพื่อนรักกาอาระ
礼を言う。
อยู่นี่นี่เองขอบคุณนะนารูโตะ แล้วนายต้องการอะไรล่ะในจดหมายน่ะนายบอกว่านายอยากจะคุยกับฉันนายบอกว่านายจะพูดเมื่อฉันมาถึงที่นี่อ่ะกาละบอกนายตามฉันมาสักหน่อยได้ไหม ตามไปงั้นเหรอ ออกมาที่นอกหมู่บ้านครับ ฮะ เราจะไปไหนกันน่ะกาละ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่านายอยากจะสู้กับฉันน่ะ เฮ้ย ไม่หรอกมั้ง กาละเงียบครับ
ああ。
นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันอยากจะแข่งกับนาย เวรกรรม เฮ้ย ฉันล้อเล่นนะ แต่กาละเอาจริงนะครับ
あのさ。
เดี๋ยวก่อนนะกาละทำไมต้องทำหน้าจริงจังอย่างนั้นด้วยอ่ะ เราไม่มีเหตุผลที่ต้องต่อสู้กันแล้วไม่ใช่หรอ
うん。
คือฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องสู้กับนายเลยอ่ะ เราไม่ใช่ศัตรูกันไม่ใช่หรอ
そうだな。
ใช่ นายพูดถูกเลยล่ะ ครั้งที่แล้วที่เราสู้กัน พวกเราน่ะเป็นศัตรูกัน แต่คราวนี้มันไม่ใช่ละ แต่ว่าครั้งที่แล้วมันไม่ใช่การต่อสู้ มันเป็นการฆ่าฟันกันต่างหากเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่ว่านะ ตอนนี้เราได้ก้าวข้ามทั้งการเป็นเพื่อน การเป็นศัตรู การแบ่งแยกหมู่บ้านไปแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เราสามารถสู้กันได้อย่างแท้จริงแล้วล่ะ การต่อสู้ครั้งที่แล้วน่ะ มันเป็นเหมือนความทรงจำที่ดำมืดของฉัน แต่อดีตนั่นก็ทำให้ฉันกลายเป็นฉันในวันนี้ ฉันเข้าใจดี แต่ฉันก็ยังอยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่งเพื่ออนาคตของพวกเราด้วย อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่นายอยากจะสู้กับฉันงั้นเหรอ
ああ。
ใช่แล้ว ฉันอยากจะลองปะทะหมัดของฉันกับคนที่ให้แสงสว่างในชีวิตยังไงล่ะ หมายถึงนารูโตะนะครับ ที่ช่วยส่องแสงสว่างให้เขา เชดเค เข้าใจละ เขาคงรู้สึกเหมือนกับที่ฉันรู้สึกกับซาสึเกะสินะ มันไม่ใช่การฆ่าฟัน แต่มันเหมือนกับว่าพวกเราเน่ะเป็นคู่แข่งกัน ฉันเข้าใจแล้วกาละ ได้เลย ดูเหมือนว่านายจะตกลงแล้วสินะ ได้ ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าตอนนี้นายรู้สึกยังไง
うん。
แต่นายรู้ไหม ดูสายตาของนายตอนนี้มันจริงจังมากๆเลย ฉันเองก็อยากจะสู้กับนายเหมือนกัน นารูโตะ การะ
行くぜ。
คนที่เจ๋งที่สุดเท่านั้นที่จะชนะได้ เข้ามาเลย เอาละครับ ซัดกับนารูโตะดีกว่าครับ เป็นทั้งอดีตศัตรู
ほう。
เป็นทั้งเพื่อนที่ดีนะครับ แล้วตอนนี้เขาอยากจะลองเปรียบเทียบฝีมือกันจริงๆว่าใครเจ๋งกว่ากันนะครับ มาลองกันเลย นายแข็งแกร่งมากนะตอนนั้นการะ และฉันพนันได้เลยว่าตอนนี้นายแข็งแกร่งกว่าตอนนั้นเยอะแล้ว ฉันชักจะตื่นเต้นแล้วสิ
ああ。
นั่นเป็นประโยคของฉันต่างหากล่ะ นายคือฮีโร่ที่ช่วยโลกนินจาไว้ แล้วพลังของนายเนี่ยน่าจะเกินสิ่งที่ฉันคาดไว้อีกนะเนี่ย ฉันอยากจะรู้จังเลยว่านายอ่ะเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งแค่ไหน ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ช่วยแสดงพลังของคาเซคาเงะให้ดูหน่อยนะ ใช้คำว่าคาเซคาเงะเลยงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่การฆ่าฟัน ไม่เหมือนกับตอนที่ฉันอยู่คนเดียว นี่คือการต่อสู้ระหว่างเพื่อน ระหว่างเพื่อนที่ดีที่สุด ในที่สุด ฉันก็ได้มี moment แบบนี้กับเขาบ้างแล้ว มีเพื่อนนะครับ แต่ฉันไม่เคยคิดเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะทำให้ฉันมีความสุขขนาดนี้ ดีใจด้วยนะกาละ กาละเป็นคนที่ชอบคิด คิดคนเดียวเงียบๆนะครับ นารูโตะก็งงว่ามึงคิดอะไร ฉันจะใช้กำลังที่มีทั้งหมดกับนาย แต่ฉันไม่อยากให้นายเนี่ยออมมือให้ฉันด้วยนะ มีเท่าไหร่ใส่มาเลย
よし。
มาครับ เพื่อนรักทั้งสองซัดกันแล้ว คาเซคังเงะกับอนาคตโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ด เช็ดเครจริงๆสองคนไม่เคยสู้จริงจังเลยนะครับ หลังจากเป็นเพื่อนกันมานะครับ คราวนี้แหละครับ ได้สู้แบบเอาจริงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีโหมดอะ โชคดีที่ผมกันทันนะครับ ทั้งเรียกก้าวหางมาเฉยเลยเมื่อกี้ อัดคอมโบชุดนึงก่อนครับนี่นะ หลุมศพซ้าย กันไหมครับ ดูเหมือนนารูโตะนี่แสบไม่เบานะครับ ตูมสึนามิทรายครับ อย่าพึ่ง โอ้ยโอ้โหโดนท่าไม้ตายครับชิปหายแล้ว ระเบิดสัตว์หางครับ กระสุนสัตว์หาง ดูเลือดผมอูเฮ้ย เมื่อกี้ยังหลอดเขียวอยู่เลยเนอะ ไม่ดีแล้วครับแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ โอ้โหนารูโตะ กระสุนสัตว์หางมันลดสองหลอดอ่ะโคตรโกงเลย ฉันรู้ว่านายแข็งแกร่งกว่านี้นะกาละ แน่นอน ต้องเอาใหม่ครับโอ้โห สมแล้วที่เป็นพระเอกของเรื่องครับ มาลองอีกสักครั้งหนึ่งนะอย่างนี้ห้ามโดนเลยครับคือถ้าโดนนี่แพ้เลยครับแรงมากๆครับเพราะว่า พลังมันบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เนี่ย power up ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบได้ครับ ผมต้องคอมโบยาวนะครับเพื่อไม่ให้มัน สามารถ ฟื้นคืนพลังกลับมาสู้ผมได้อีก ไม่ไม่ เฉียดครับบอกเลยว่าเฉียด กันดีกว่า มันจะเอาท่าเดียวเลยอะ โดนก็ตายดิครับ โดนนี่ตายแน่นอนไม่ต้องสืบเลยครับ เราต้องไม่ให้มันมีจักระพอที่จะใช้ท่านั้นได้ นี่นะ มันมีจักระอีกแล้วอะ โอ้ย
これはどうだ。
อย่านะ อย่านะ ท่าไม้ตายของกาละ กระสุนวงจักรครับผมกันได้ ชิบหายแล้วครับ not good เอาจักระมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามึนอย่ามึน คือตอนนี้กลัวท่าเดียวของมันครับคือกระสุนสัตว์หางนะครับ อันตรายมากจริงๆ ท่าไม้ตายครับ โดนหน่อย ตายซะ ลงศพทราย
今の俺にははっきり見える。
ฉันมองเห็นได้ชัดเจนเลยล่ะ
光の道がな。
เส้นทางของแสงสว่าง ขอบใจนะนารูโตะ เอาคืนบ้างครับ คาเซคาเงะจะมาแพ้ที่นี่ได้ยังไง แพ้ไปแล้ว
この力で。
โอ้ เรียบร้อยว่ะ ก็เหนื่อยทั้งคู่ครับ เหงื่อตกเหงื่อตก นายแข็งแกร่งจริงๆเหรอกาละ
やるな。
นายก็เหมือนกัน นายเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเลยนะ นารูโตะ อะไรงั้นเหรอ ขอบคุณนะ ฮะ ขอบคุณ ที่นายเนี่ย ทำให้ฉันได้ยืนอยู่ในหนทางแสงสว่างเหมือนตอนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะนายแล้วก็เราคงไม่ได้มาสู้กันตอนนี้ แล้วเราอ่ะ คงจะไม่ได้มองหน้ากันในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ด้วย
礼を言う。
ฉันอยากจะขอขอบคุณนายอีกครั้งหนึ่งจริงๆ นารูโตะก็ยัง งงนะครับ นายพูดเรื่องอะไรของนายอ่ะ ขอบคุณฉันกันเหรอ ใครจะไปสนใจเรื่องนั้นกันเหรอ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ที่นายน่ะเปลี่ยนไป แต่มันไม่ใช่เป็นเพราะฉันหรอก มันเป็นเพราะว่านายน่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่า แล้วนายน่ะก็ทุ่มเททั้งหมดเพื่อสิ่งนั้น นายอ่ะทำงานอย่างหนัก ทุ่มเทอย่างหนัก ทำให้ทุกคนน่ะยอมรับในตัวนายได้ และนายก็กลายมาเป็นคาเซคาเงะ เป็นเพราะตัวนายเองต่างหากล่ะ และเราน่ะก็เป็นเพื่อนกันได้ เพราะว่าพวกเราทั้งสองคน ต่างก็ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้น ที่เรามาสู้กันแบบตอนนี้ได้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าพวกเราสร้างมันขึ้นมา นายไม่ควรจะขอบคุณฉันหรอกนะ นายควรจะขอบคุณตัวเองมากกว่าการะ นั่นคือสาเหตุที่ฉันยอมรับในตัวนายยังไงล่ะ นายเนี่ยคือคนที่สุดยอดจริงๆนะ การะยังเงียบอยู่ครับ เงียบยาวๆสามครั้งติด ทำไมนายถึง อะไรกันเล่า การะคิดในใจว่าทำไมนาย ไม่ต้องคิดมากแล้ว เราเป็นเพื่อนกันไงล่ะ ทำไมนายถึงเป็นคนอบอุ่นขนาดนี้ กาละ ฉันคิดว่าวันนี้พอแค่นี้ล่ะ เราค่อยมาสู้กันวันหลังนะ และครั้งต่อไปฉันจะไม่แพ้นายแน่ ครั้งต่อไปงั้นเหรอ อ้าวทำไมล่ะ นายคิดว่านายจะชนะฉัน แล้วก็จะหนีไปทั้งอย่างนั้นน่ะเหรอ เกินไปหรือเปล่า นายจะสู้กับฉันอีกครั้งหนึ่งงั้นเหรอ แน่นอน ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงระหว่างเราสองคนแน่ ตลอดไปเลยล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เราจะไม่มีวันหยุดแข่งขันกันอยู่แล้ว เราจะต้องสู้อีกแน่นอน
ああ、
ได้เลย นายพูดถูก
そうだな。
เรามาสู้อีกนะ นารูโตะ แน่นอน <laughs> นารูโตะอุซุมากิ ฉันดีใจจริงๆ ที่ได้รู้จักกับนาย โอ้ เป็นเรื่องซึ้งๆของกาอาระกับนารูโตะนะครับ ก็ เป็นเพราะนารูโตะ ทำให้กาอาระมีทุกวันนี้ได้ แต่ว่านารูโตะบอกไม่ใช่หรอก เป็นเพราะนายเองมากกว่า
すべてやり遂げたようだな。
ดูเหมือนฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ และในเรื่องของการะก็ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบนะครับ มันอาจจะดูแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก เพราะว่าในเรื่องของการะจริงๆแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่เป็นบทบาทของคาเซคังเงะที่ต้องคอยเชื่อมความสัมพันธ์ดูแลหมู่บ้านความรับผิดชอบต่างๆมากมาย ไม่ได้แบบบู๊ล้างผลาญอะไรเหมือนกับเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเชื่อว่าแฟนๆนารูโตะน่าจะชอบใจกันนะครับ เพราะว่าได้รู้ในเรื่องราวที่ไม่สามารถหาได้ในการ์ตูน ก็ มีความสุขเหมือนกันที่ได้เล่นเกมนี้ครับ ยังไงรอติดตามครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาเกมอะไรมาเล่นให้ดูวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ อาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับ ไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะ เขาแทงรัว กูต้องรัวอีก เหนื่อยกูอีก เหนื่อยกูอีก โอ้ย เรียบร้อยครับ